ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆ อย่างผมด้วยนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ชาว PES 2023 ผม Nut Noodles นะครับคลิปนี้จะมาพูดถึง Erling Haaland Player of the Week หน่อยนะครับ เพิ่งมีบุญญาธิการกดได้นะ <laughs> โอเคครับ มาดูที่detail ของฮาแลนด์ตัวนี้กันดีครับ มาดูนี่เลย ตำแหน่งเดียวก็คือกองหน้านะครับฮาแลนด์ต้องเป็นกองหน้าอยู่แล้ว แต่สไตล์ของฮาแลนด์นะครับจะแตกต่างไปจากการ์ดอื่นนะครับ การ์ดอื่นจะเป็น goal poacher กองหน้าตัวหาช่องนะ แต่อันนี้จะเป็น Fox in the Box นะครับ Fox in the Box คืออะไรก็คือกองหน้าที่คอยจะหาพื้นที่ว่างตลอดเวลานะครับ แต่เขาจะไม่ได้วิ่งทะลุช่องเหมือนกับพวก goal poacher นะครับ ส่วน team style นะครับก็จะเป็น 90 หมดเลย มาดูที่ค่าพลังของ Erling Haaland นะครับ การหาช่องสูงถึง 87 นะครับ แล้วก็ball control 70 dribbling 77 นะครับ ถือว่าพอเลี้ยงบอลได้ครับ แต่ก็ไม่ได้เลี้ยงดีมากนะ ส่วน finishing เนี่ยสูงถึง 93 ครับ heading 76 ผมว่าโหม่งบอลน้อยไปหน่อยนะมาดูที่speed นะครับ speed นี่สูงถึง 90 นะครับ การออกตัว 78 kick power 90 jump 81 นะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งของร่างกาย 90 นะ ส่วน stamina นะครับก็สูงแค่ 73 นะ ไม่สามารถอยู่ยันจบเกมได้นะครับ จริงๆก็อยู่จบได้แหละ ถ้าไม่เอาฮาแลนด์ไปวิ่งเกินไปนะครับ ส่วนการใช้เท้าครับ การใช้เท้าขวาของฮาแลนด์น่ะสูงถือว่าดีเลยนะ สูงถึง high เลย แต่ว่าฮาแลนด์เป็นคนถนัดซ้ายนะครับ การใช้เท้าขวาของเขาก็คือไม่ใช้เลยครับ เขาแทบไม่ใช้เท้าขวาในการยิงเลยนะครับ ส่วนฟอร์มก็คือไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มาดูที่สกิลของเขาดีกว่าครับ แน่นอนเขามีสกิลโหม่งบอลนะครับและมียิงชิป มียิงไกล มี rising shot แล้วก็มีจบสกอร์แบบท่าแปลกๆนะครับ Atomic นะครับ แล้วก็มี first time shot มียิงจุดโทษ มี super sub มี fighting spirit นะครับ ไอ้ fighting spirit อะสำคัญนะ มันทำให้ฮาแลนด์น่ะก็เป็นสกิลหนึ่งที่ช่วยให้ฮาแลนด์อยู่จนจบเกมนะครับ ถึงจะ stamina หมดไปแล้วแต่ Fighting Spirit มันเป็นสกิลเลือดนักสู้ไง มันสามารถยืนอยู่ได้จนจบเกมนะครับ พูดตามตรงครับ ตั้งแต่เล่นเกม PES มาผมแทบไม่ได้ใช้กองหน้าที่เป็น Fox in the Box เลยครับ เพราะว่าผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะครับ ผมชอบ Goal Poacher มากกว่า ก็คือแทงทะลุช่องให้มันหายไปเลยนะฮะ ตอนที่PES อัปเดตเวอร์ชันใหม่มาครับ ผมเพิ่งได้เล่นฮาแลนด์ก็คือครั้งนี้เลยครับ เพิ่งมีบุญเปิดฮาแลนด์Future ได้ก็ตอนนี้นะครับ ไอ้ภาคที่แล้วอ่ะเคยเล่นฮาแลนด์อยู่บ้างครับ แต่ว่าฮาแลนด์ตัวที่แล้วจะเป็น goal poacher นะครับ จังหวะนี้ครับซิโก้เลี้ยงมาครับ ไปแล้วครับฮาแลนด์วิ่งไปแล้ว ยิงด้วยเท้าขวาคมๆครับ เท้าขวาเขาก็ยิงได้ครับ ถ้าได้ยิงนะ ช็อตเมื่อกี้ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ Fox in the Box จะไม่ค่อยวิ่งทะลุช่องแบบทะลุไปขนาดนั้น แต่ว่า Fox in the Box จะคอยยืนอยู่ระหว่างกองกลางของเรากับกองหลังฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นพื้นที่ว่างๆ ให้เราจ่ายบอลเข้าไป Fox in the Box จะได้ตัดสินใจว่า จะไปเอง หรือว่าจะจ่ายให้เพื่อนนะครับ หรือว่าจะยิงเองก็ได้ ซึ่งจริงๆแล้ว Fox in the Box นะครับ ก็สามารถวิ่งทะลุช่องได้เลยครับ แต่ว่าต้องชิ่ง one two เอานะครับ ซึ่งการจ่ายบอลของฮาแลนด์ผมบอกเลยครับ จ่ายดีบ้างไม่ดีบ้างครับ ออกไปทางแย่ด้วยซ้ำเลยครับ แต่การยืนตำแหน่งในเกมรุกของฮาแลนด์นะครับที่สูงถึง 87 เนี่ยทำให้เขายืนตำแหน่งได้ดีครับ เขาจะอยู่ในตำแหน่งที่รอยิงอยู่ตลอดเวลานะครับ เรียกได้ว่าเป็นกองหน้ารอยิงแล้วกันครับ แต่กองหน้าก็ต้องรอยิงถูกไหมเออ มันแล้วแต่นะกองหน้าใครจะชอบแบบไหนนะ กองหน้าสไตล์รอยิง กองหน้าเชื่อมเกมอย่างนี้มันมีหลากหลายครับ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมยังไงผมก็คิดว่ากองหน้ายังไงมันก็ต้องจบสกอร์ให้ได้อะจะมา เชื่อมเกมมันก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วหน้าที่ของกองหน้าก็คือต้องจบสกอร์ อันนี้มันคือ <laughs> ความคิดเห็นเฉพาะของผมนะ เพราะว่าก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย ผมไปเจอคอมเมนต์ใน YouTube นะครับว่า ฮาแลนด์มันคือกองหน้าดีแค่รอยิงนะครับ ซึ่งผมโคตรจะไม่เห็นด้วยกับคอมเมนต์นั้นเลยครับ มาครับโบเว่นไหลให้ซิโก้ที่ไม่ใช่เกียรติศักดิ์ครับ วิ่งเข้าไปแล้วครับ จี้เข้าไปฮาแลนด์วิ่งรอยิงไปแล้ว ยิงเข้าไปด้วยเท้าซ้ายเรียบร้อยครับ แล้วก็ขัดตมาดเข้าไปหนึ่งที ชอบท่าดีใจนี่ฮาแลนด์ชิบหายแล้วขัดตมาด <laughs> ถึงการเลี้ยงบอลของฮาแลนด์จะน้อยนะครับ แต่ว่าด้วยสรีระของฮาแลนด์น่ะมันเป็นตัวที่สูงใหญ่แล้วก็ค่าความแข็งแกร่งที่สูงถึง 90 นะ ถ้าเหลี่ยมของฮาแลนด์ได้เปรียบอ่ะ ก็คือแย่งบอลจากฮาแลนด์ยากอ่ะ เป็นตัวที่แย่งบอลยากจริงนะ ถ้าเหลี่ยมเขาได้เปรียบจริงๆนะ ผมเคยเจอกับฮาแลนด์ของฝั่งตรงข้ามอ่ะ แล้วผมเคยใช้ลูริเกอร์ไปชนกับฮาแลนด์ตัวเนี้ย ผมจำไม่ได้ว่าฮาแลนด์ตัวไหนนะ แต่รู้สึกว่า ลูริเกอร์ยังชนแพ้ฮาแลนด์น่ะ ลูริเกอร์เป็นกองหลังที่ตัวใหญ่และแข็งแกร่งมากนะเว้ย เรียกได้ว่าถ้าเหลี่ยมของเราชนะนี่คือหายห่วงเลยครับ เรื่องการวิ่งเข้าไปยิงนะ จังหวะนี้ครับแรชฟอร์ดแย่งบอลมาได้ครับ วิ่งเข้าไปแล้วครับ เกมสวนนะ แล้วก็จ่ายฮาแลนด์ที่รออยู่แล้ว แล้วก็ยิงไกลเข้าไปครับ นี่ครับ ยิงไกลดีมากครับ มีทั้งสกิล long range shooting ครับ แล้วก็ rising shot ใช่ไหม แล้วก็มีค่าพลังยิงถึงที่สูงถึง 90 นะครับทำให้หมดปัญหาเรื่องการยิงไกลเลยครับ ส่วนเรื่องการปั่นโค้งของฮาแลนด์นะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ค่อยใช้ดีกว่าครับ เพราะว่าการปั่นโค้งของเขาสูงแค่ 69 นะครับ มันน้อยไปหน่อยครับ แถมสกิลปั่นโค้งก็ไม่มีด้วยครับ มาดูจังหวะนี้ครับ โบเว่นจ่ายให้ฮาแลนด์ครับ ชิ่ง one two ไปแล้วครับ ดูความเร็วของฮาแลนด์ครับ สปีดปลายเหลือๆครับ 90 ครับ ถ้าเราทำชิ่งดีๆ หรือหาจังหวะที่แทงทะลุช่องดีๆนะครับ ฮาแลนด์เป็นตัวที่วิ่งเร็วมากๆครับ ถึงจะ speed ต้นจะเป็นการออกตัวที่ช้านะ ฮาแลนด์เป็นตัวที่ออกตัวช้านะ แต่ด้วยตัวใหญ่อะคือความตัวใหญ่และความขายาวอะ มันทำให้ไม่ต่างอะไรกับตัววิ่งเร็วอะ ดูจังหวะสวนกลับครับ จ่ายให้ซีโมนมาครับ ฟิโก้เติมมาแล้ว ไหลซีโมนอีกรอบ แล้วก็วิ่งไปครับ ฮาแลนด์ออกตัวแล้วครับ ถึงจะช้าหน่อยแต่มันเร็วปลายครับ เขายังเอาไม่อยู่ครับ นี่ครับยิงไกลเข้าไป เรียบร้อย คือถ้าได้ออกตัวในความเร็วสูงสุดที่ความเร็วสูงถึง 90 เนี่ย ยากที่จะหยุดฮาแลนด์ทันจริงๆครับ ถ้าไม่เอาไปดักข้างหน้าจริงๆอ่ะ คือเอามาประกบอะไรเงี้ย เบียดด้านข้างก็เบียดเอาไม่ลงฮะ ผมพูดตรงๆเลย เพราะว่ามันตัวมันใหญ่อ่ะ มาดูการเล่นลูกกลางอากาศบ้างครับ ให้แบ็คเติมมาเปิดเข้าไป กระโดดโหม่งเข้าไป <laughs> เรียบร้อย ถึงค่าโหม่งบอลจะน้อยครับ แต่ว่าก็ยังมี skill heading ที่ช่วยในการโหม่งนะ บวกกับตัวที่สูงใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็ค่ากระโดดที่สูงถึง 81 นะครับ คือมันดูโกงอ่ะ คนที่สูงถึง 190 กว่า 194 อ่ะ แล้วค่ากระโดดขนาดเนี้ยมันแบบ มันทำให้ได้เปรียบอยู่แล้วอ่ะ จังหวะนี้ครับเรมาเรียโดนสกัดครับ แต่ยังเอาบอลมาได้อยู่ครับ แล้วก็เปิดด้วยเท้าซ้ายเข้าไป ฮาแลนด์ อื้อหือ โหม่งเข้าไปอีกแล้วครับ เรียกได้ว่า สายเปิดโหม่งถูกใจครับ ตัวนี้ฮะ จังหวะนี้ครับซิโก้ได้บอลมาแล้วครับ แล้วก็โยนให้แรฟฟอร์ดฮะ แรฟฟอร์ดก็โยนให้ฮาแลนด์อีกทีครับ กระโดดโหม่งเข้าไปอีกแล้วครับ นี่ฮะ เรียกได้ว่าการเล่นลูกอากาศก็อันตรายจริงๆครับ จะอยู่บนพื้นก็อันตราย ลูกกลางอากาศก็อันตรายครับ สมกับเป็นกองหน้าที่อาจจะเป็นว่าที่บัลลังก์ดอร์ในอนาคตนะครับ ไม่แน่ไม่นอนครับมาดูจังหวะนี้ครับ ทอสซาไหลให้โบเว่นครับ โบเว่นเปิดเข้าไป โหม่ง แต่ว่าเขาเซฟได้ แต่ฮาแลนด์ยังได้อยู่ครับ ยิงซ้ำเข้าไปฮะ เรียกว่าหาพื้นที่ในการยิงดีมากด้วยครับ เพราะว่าอาจจะเป็น Fox in the Box นะ เป็นเพชฌฆาตที่ว่าหาการทำประตูดีอ่ะ สรุปการใช้งานครับ ฮาแลนด์เป็นตัวอีกหนึ่งตัวที่ถือว่า OP ครับ ด้วยรูปร่างที่ถือว่าสูงใหญ่นะครับ ทำให้การเล่นบอลวิ่งกระชากทะลุช่องไปก็ ทำให้กองหลังฝั่งตรงข้ามเขาประกบได้ยาก หรือว่าจากการเล่นลูกกลางอากาศนะครับ ที่สรีระของเขาก็ได้เปรียบเหมือนกันครับ เล่นลูกกลางอากาศก็ดีเหมือนกันนะฮะ ถ้าใครได้เล่นฮาแลนด์ที่เป็น Future ตัวก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่ชินกับฮาแลนด์ตัวนี้ครับ เพราะว่าฮาแลนด์ตัวนี้มันเป็น Fox in the Box นะ จะไม่ได้หาช่องแบบวิ่งทะลุช่องเหมือนตัวเก่าๆนะครับ แต่ถามว่ามีข้อเสียไหมมีแน่นอนครับ คือเครื่องการจ่ายบอลชิงบอลครับ การจ่ายบอลของฮาแลนด์มันน้อยนะครับทำให้การจ่ายบางครั้งมันก็จะไม่ตรงการชิงบอลอย่างเงี้ย คือชิง one two มันก็จะจ่ายไม่ตรงกับตัวที่เราต้องการให้ชิงนะครับ ส่วนอีกเรื่องก็คือการเลี้ยงบอลฮาแลนด์เป็นตัวที่เลี้ยงบอลช้ามากๆนะ กว่าจะพลิกตัวกว่าจะอะไรมันดูช้าครับ แต่ถ้าในช่วงระหว่างที่ใกล้กรอบเขตโทษคู่ต่อสู้อ่ะแล้วเหลี่ยมของฮาแลนด์ได้เปรียบอ่ะ เราก็จะสามารถหักฮาแลนด์เข้าไปยิงเข้าเท้าซ้ายของเขาได้ ยิงข้างที่เขาถนัดอ่ะจะดีที่สุดครับ และมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือฮาแลนด์เป็นตัวที่ไม่เหมาะกับการรับบอลและกระชากไปเองครับ เพราะว่า speed ต้นเขาช้าครับฮาแลนด์เป็นตัวที่ออกช้าออกตัวช้าเหลือเกินครับ ต้องรอให้บอทของฮาแลนด์น่ะวิ่งไปสักพักหนึ่งก่อนน่ะแล้วค่อยแทงทะลุช่องเข้าไปครับ ถึงจะดีที่สุดนะ เอาล่ะผมก็ขอจบคลิปรีวิวฮาแลนด์ไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ส่วนทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ คิดเห็นยังไงกับ Erling Haaland ตัวนี้บ้างครับ หรือว่าเคยกด Erling Haaland Player of the Week การ์ดใบก่อนนะ ซึ่งผมไม่เคยได้ Haaland เลยครับ มาดวงดีก็คือใบนี้แหละจริงๆนะ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากๆที่ดูผมจนจบนะ ไว้เจอกันตัวหน้าครับ สวัสดีครับ
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No.